ปูนซีเมนต์เอเชียร่วมกับจังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงรายมอบปูนตราดอกบัวจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ตัน เพื่อฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย บริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมปูนแกร่งทำความดีด้วยใจแกร่ง มอบปูนตราดอกบัวจำนวน หกสิบสี่ ตัน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพะเยา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีโคมคำ อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีนายรัฐพล ดาราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และนายนพดล รมยรูป กรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธี และมอบปูนตราดอกบัวจำนวน สี่สิบเก้า ตัน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงราย เมื่อวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดฝั่งมิน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยมีนายประเสริฐจิตรพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และนายนพดล รมยรูป กรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์เอเชียจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธี เพื่อช่วยเหลือประชาชนด้วยการปรับปรุงและซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนราษฎรที่ชำรุด ซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัย